เรียนเป็นเทพในครั้งนี้เราจะพูดถึงเรื่อง
ดูราคาสูงต่ำ
อ่าราคาสูงต่ำเป็นยังไงครับผม
ครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าราคานี้เนี่ยมันจะอยู่หลังราคาแฮนดิแคป
อ่า
อ่ามันจะเป็นตัวเลขเยอะๆหน่อยเช่นสอง สองครึ่ง สามซึ่งราคาตรงนี้เนี่ยก็คือการเอาผลของทั้งสองทีมมารวมกันยกตัวอย่างเช่นแมนยูเจอลิเวอร์พูล
ครับผม
ราคาอยู่ที่ สองจุดห้า คุณคิดว่ายิงเยอะไหม
โอ้เยอะนะคู่นี้แดงเดือดยิงถล่มทลาย
อ่ายิง ยิงเยอะคุณก็กดสูงไปแล้วถ้าผลสองทีมมารวมกันมากกว่าสองครึ่งเนี่ยคุณก็ได้ไปเช่น สองหนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง อะไรเงี้ย
อ่า
อ่านี่คือสกอร์สูงแต่ถ้าจบ
ครับ
หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ เงี้ย
ก็โดนแดก
ก็จบสกอร์ต่ำ
จุดเด่นของสกอร์สูงต่ำนี่เป็นยังไง
คือหลายๆคนชอบเล่นกันเพราะว่าเราไม่รู้จะเล่นทีมไหน
อืม
อย่างเช่นเห็นทีมที่เปิดเกมรุกดีทั้งคู่เกมรับแย่ทั้งคู่
อ่า อ่า
เราก็กดสกอร์สูงไป
อ๋อ
อ่าลุ้นให้ยิงทั้งสองฝ่ายซึ่งบางคนชอบเล่นสกอร์สูงเพราะว่ามันได้ตังค์เร็วได้ตังค์เร็วที่ว่าคือไม่ต้องร้อยจบเก้าสิบนาที
อ๋อ
บางทีเล่นไปสามสิบนาทีเนี่ย
แม่งยิงเจ็ดลูก
เออจบแล้วนอนรอรับตังค์กระดิกตีนอย่านิวเคลียร์ลงสนามบอลพออ่าประมาณนั้น
เออดีนะกูว่าโอเคนะเออว่ะยังไม่ต้องนอนดึกด้วย
แต่ถ้ามึงผ่านไปชั่วโมงกว่ามึงยังไม่ยิงเนี่ยมึงก็ปิดไฟนอนได้เลย
ก็คือมีสองแง่
อ่า คือคือ
คือแม่งยิงเยอะจบเร็วกับแม่งไม่ยิงเลยมึงนอนดีกว่า
อ่า อ่าไปเลยไปเลย
ทั้งหมดนี้ก็คือเรียนเป็นเทพในเรื่องของ
ครับ ดูราคาสูงต่ำ